สวัสดีครับสำหรับนักกอล์ฟที่มีปัญหาการ พัตต์นะครับ ในกรณีที่ว่าเราขึ้น backswing แล้ว ไม้นะครับมีอาการแกว่งนะครับ คำว่าแกว่งก็เหมือนกับให้จินตนาการว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ control ทั้งแนวนะครับในการเคลื่อนที่ของไม้นะครับ และหน้าไม้นะครับอาจจะเปิดหรือปิดไปมาได้นะครับ นี่คือสาเหตุของ การแกว่งนะครับ ทีนี้เราก็มาดูก่อนว่าการแกว่งของไม้เนี่ยเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการที่เรา เคลื่อนที่กล้ามเนื้อไม่ถูกหรือเปล่านะครับ ทีนี้ในกรณีที่ นักกอล์ฟนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่มีการเคลื่อนที่ ของ แนวไม้ที่แกว่งในกรณีที่แขนเราอ้าออกแบบนี้ นะครับ แขนเราเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่แขนเราเป็นลักษณะนี้ครับ แน่นอนจุดต่างๆ หรือว่าจอยตรงข้อข้อต่อนะครับ ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นศอกหรือว่าข้อมือเนี่ย จะมีจุดที่สามารถทำให้เรา error ได้เยอะ นะครับ ถ้าบางวันกล้ามเนื้อเราดี กล้ามเนื้อเราแข็งแรงนะครับ ก็จะทำให้จุดตรงนี้นะครับ ทำงาน error ได้น้อย แต่ก็ยังมี error อยู่นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ เราเล่นไปหลาย ๆ หลุม หรือว่าวันนั้นเนี่ยโหเรานอนน้อยนะครับ หรือว่า อากาศร้อนนะครับ ร่างกายอ่อนเพลียนะครับ เสียเกลือแร่ต่างๆในการ control ต่างจุดต่างๆ มันก็ทำได้ไม่ดีแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ การเคลื่อนที่ในกรณีที่แขนอ้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้ error เยอะโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ต่างกันนะครับกับกรณีที่เราสามารถนำนะครับ upper arm หรือว่าท่อนแขนด้านบนนะครับ มาชิด แนวสีข้างของเรานะครับ อาจจะไม่ต้องชิดถึงขนาดนี้นะครับ แต่ว่าให้เราชิดนิดนึง นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะช่วยล็อกนะครับทำให้นะครับจุด ต่างๆนะครับ ตัวที่ทำให้ error ข้อศอกอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ เคลื่อนที่ได้น้อยลงนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เคลื่อนที่นะครับ ก็เคลื่อนที่ได้น้อยลงแบบนี้ก็จะดีกว่าการที่เราเคลื่อนที่เป็นแบบนี้ error เยอะ นะครับด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แบบแรกคืออ้าแขนออกนะครับเนี่ย error จะเยอะ แต่ถ้าเราสามารถหนีบไปได้อย่างเงี้ยครับ การเคลื่อนที่หรือ path เนี่ยก็จะเริ่ม ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ ไม่ error มาก นะครับ อันนี้คือในกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เราจะต้อง มีการ เรียนรู้เรื่องวิธีการ ยืนการจับไม้นะครับ ให้อยู่ในมุมที่เหมาะสม นะครับในที่ในกรณีต่อมาก็คือว่าถ้าเอาเราปรับแล้วนะครับ ให้กล้ามเนื้อเราชิดกันมากขึ้นแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาฝึกให้ตัวทางเดินนะครับของพัตเตอร์ นะครับ มีการเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเส้นตรงในช่วงหนึ่ง แล้วที่เหลือก็จะเป็น arc swing นะครับ แบบนั้นเนี่ยเราจะทำยังไง แล้วก็ในกรณีที่เราฝึกไปแล้วเนี่ยนะครับพอเคลื่อนไปที่เป็นเส้นตรงเกิดหน้าไม้เปิดปิด เราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปต่อไปนะครับ ในคลิปนี้ก็คือ ให้นักกอล์ฟนะครับ ลองฝึกนะครับ เคลื่อนที่ให้ upper arm นะครับ ชิดลำตัวก่อน นะครับ เพื่อสร้าง การเคลื่อนที่ให้มันเป็นคล้ายๆกับ one pitch นะครับ คือลดการ error ว่าง่ายๆนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ โอกาสที่การแกว่งนะครับ ระยะห่างระหว่างศอก หรือข้อศอกก็ทำให้ error มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปต่อไปนะครับ เกี่ยวกับการทำให้ path swing เราตรงแล้วก็หน้าไม้ square ครับ